ว้าว เฮ้ยทุกคนมันจะมีจระเข้ไหมอ่ะ ด่านนี้เป็นด่านรองสุดท้ายนะครับทุกคนเฮ้ยอะไรอ่ะ
Of the bad thoughts, hating others cause you know that they got a lot. Forget that though, you got plenty, you're alive in this life, you got time, go get it. All these thoughts keep me up at night, yeah. What am I doing, did I do it right, yeah. All these thoughts keep me up at night, yeah. I can't think straight.
อ่ะนั่งลงปล่อยมือก่อนปล่อยมือก่อน
รอจนฝนไม่ตก
กลัว
สติหลุดไปแล้ว
แกมองข้างล่างดู
นั่งลงกับพื้นเลยลงกับพื้นเลยมันตึงมันตึง
ถึงหน้าลูกไว้
แกอย่าดึงเขาอย่าดึงเขาไม่เอาอย่าดึงเขาเออ
พระคุณรัตนตรัยทั้งสาม
ที่รัก ที่รักหันมามองเขาก่อนดิที่รักที่รัก
สติหลุดไปแล้ว
แกมองข้างล่างดู
เดี๋ยวมันตีนะ เอาทำไมอ่ะคุยกันก่อน
ไม่กลัวไม่กลัว
เมียกูมึงจะสะใจทำไมอ่ะ
ลองตกครับลองตก
ข้างล่างมันเหมือนมีเบาะมีอะไรแล้ว
เมื่อก่อนมีครับแล้วมันไม่น่ากลัว คืออย่างน้อยมากรุ๊ปหนึ่งอ่ะเราต้องการให้ลูกค้าเป็นแผลสักคนหนึ่ง เป็นความสะใจของสตาฟ
ทีมมึงแล้วกันนะ
แล้วก็
ทีม ทำคลิปอยู่เฮ้ยทีม
เออเงียบเกิน
คือพี่เพื่อนผมบอกบอกว่าอยากโดดแบบไม่มีเชือก
ก็ได้เลยงั้นนะ
มึงก็บ้า
มึงเชื่อกูเพื่อนมึงไม่ต้องจับ
มึงไม่ให้จับไม่ใช่อะไร
มึงไม่ต้องจับมึงเชื่อกู
อ่ะโอเคพร้อมนะหนึ่งสองข้างล่างมีอะไรอยากอยากจะบอกไหมครับมีอะไรอยากฝากบอกข้างล่างไหม
เฮ้ย
ดูดาวมันกลัวดิ
เมื่อกี้ที่พี่พูดอะไรไว้นะ
พี่เขาจะเป็นหน้านิ่งแมนไม่ออกอาการเลย
ขยับไปข้างหน้าเลย
เฮ้ย
อ่ะเดี๋ยวผมให้คาถาก่อนให้คาถาก่อนเส เสเสไอวาเสโจตัน
พร้อมยัง
พร้อม
เพื่อนบอกว่าขอลอยนานๆหน่อยนึง
เฮ้ยไอ้เหี้ยไปสักทีวะ
เพื่อนบอกขอนานๆหน่อย
นิ่งแมนนิ่งแมน
แบบไหนนี่แบบไหนอ่ะ
นิ่งอ่ะ เย้
เออ
ไม่น่ากลัวดีไม่น่ากลัว
วู้ไปไงนิ่งแมน ไม่กลัวเลยไม่ค่อยกลัวโอเคเดี๋ยวเราจะเดินไปอีกฐานต่อไปเพื่อนไป อ่อนเพลียแล้วทุกคนครับ เฮ้ยอย่ามาอยู่กับกูไปไกลดิ
บ๊ายบายครับโชคดี
ว้าว เฮ้ยทุกคนมันจะมีจระเข้ไหมอ่ะ เฮ้ยจระเข้มินินี่อันนี้เปล่าลูกตู่ป่ะ
อุ้ยมด
พี่กลัวอะไรน้อง
ไม่มันกัดเจ็บนะจ๊ะ
เฮ้ยมดอย่าไปยุ่งกับเรานะมดอ่ะ เราถูกโจมตีเราถูกโจมตี
เฮ้ยเดินเร็วๆหน่อยดิ
อืมเอ้ย
คนข้างหลังนู่นพระเจ้า ไม่ใช่ใครที่ไหนนะ ตัวเล็กๆอ่ะ
เมียกูเนี่ย
ทุกคนครับตอนนี้เราต้องสู้กับฝนครับทุกคนครับ
ยอมแม่
<laughs> คราวนี้เราอยากตีลังกาว่ะ เฮ้ย ที่รักถ้าเราไปคู่กันได้เราจะไปไหม
ไม่ไป
เอา
ไปเลย
กลัวมันชนกัน
เซ็นรับมรดกก่อน
หลังๆอาจจะเหนื่อยนะทุกคนครับเราทรหดเพราะว่าเราต้องรีบทำเวลาเพราะว่าฝนมันจะตกแล้วนะครับผม
รอบนี้จะปล่อยมือ
ว้าว บาลาบูที่รักเขาขอตีลังกาโชว์ได้ไหม
ใครแกล้งน้องพี่วะ
ฮะ
แกตีลังกา ไฮไลท์ของคลิปร้อยล้านไลค์
มันจะไปคาอยู่ตรงนั้น
ไปแล้วนะ
<laughs> ลงไงวะทีนี้
โอเค
พี่เนมตีลังกาเลย
โอเคต้องทำเวลากับฝนครับทุกคน
ปล่อยมือนะพี่ แล้วก็ตีไปเลย
กูไม่กล้า
โอเค เดี๋ยวมันต้องเก็บนะครับ เดี๋ยวเก็บลายกันต่อ
เชียร์เป็นไร
แรงแล้วตอนนี้
พี่กี้ไม่คึกเหมือนตอนแรกเลยทุกคนครับขอกำลังใจหน่อยได้ไหมครับขอคนละหนึ่งไลค์เนาะ
พร้อมครับ มาเลยครับ
ไม่ไหวแล้วเหนื่อย เอ๊ะเป็นเด็กปัญญาอ่อนเลย
โอ้โห มองทำไมวะ
นายไม่เหมือนเราอ่ะเราตีลังกาเลยตะกี้
ตีลังกาอะไรเราไม่เห็นเลย
พร้อมครับ
ผมไปเลยได้ไหมพี่
ต้องรอพี่รักหรือจะลองเสี่ยงชนดู
อ๋อโอเค <laughs> เจ็บไหม
เจ็บไหม
อ้าวกำงั้นไม่ไหวละเฮ้ยเมียนายชิวจังวะ
ผมควรจะซื้อมือถือใหม่แล้วนะ
เออ
เฮ้ยคือ professional อ่ะ
ทำคลิปไหมเล่นอีกรอบหนึ่งขอ zipline เล่น อาร์ โอ วี บน zipline
โอ้โหมันโหดเลย
โอ้ กระโดดด้วยนะ กลัวมากเลย
เฮ้ยมันหย่อนนะ เฮ้ยเฮ้ย
โอเคทำหมดเลยรอด
โอเคทำเวลาที่รักไปฝนตก เหมือนจะง่ายทุกคนแต่มันไม่ง่ายแต่การเรียนรู้ทุกคนเก้าหยิบจับปึ๊บเก้าจับ
ยังกับไปยกอะไรมาตอนนี้
จับ อืด หยิบโอเค โอ้เอ เฮ้ยโว้ พี่ชายเขาทำเวลาจัดจัดอะ สู้สู้ ชอบให้ผิด สามสองหนึ่ง
โอเคขึ้นมา
โอ้มันต้องเก่งขึ้นมาเหมือนกันนะ
ปล่อยเลยปล่อยตัวเลยครับถ้าอยากตีลังกานะ
โอ้แกตอนนี้เล้าใจอีกแล้ว โอ้ โอ้โห เย้ โอ้อันนี้มันแบบอันนี้นี่หว่า ทรหดมาก เย้
เดี๋ยวแกล้งกูดิสัตว์
เฮ้ยฝนจะตกแล้ว
เร็วฝนจะตกแล้ว ไปฝนเริ่มตกแล้ว
ตอนนี้เราเหลืออีกสองด่านด่านนี้เป็นด่านเราสุดท้ายนะครับทุกคนเราต้องรีบเล่นเพราะว่าฝนมันจะตกแล้วนะครับทุกคนเฮ้ยอะไรอ่ะ
สเก็ตบอร์ด
ว้าว
Free Fire ไงสเก็ตบอร์ด
<laughs> Free Fire สเก็ตบอร์ดในชีวิตจริง
คิดว่ามันเป็นกระจกมันไม่ใช่กระจกอ่ะ
แกถ้าสมมติว่ามีซอมบี้แกว่าเราอยู่บนนี้เราจะรอดไหม
รอดแต่ก็อดอาหารตายเราโดดลงไปให้เราตายดีกว่าดีกว่ามาอดอาหารอยู่ข้างบน
ไม่หรอก
ไอ้โดดลงไปอ่ะให้ตายไม่เท่าไหร่หรอกกล้าโดดหรือเปล่า
มันผ่านมากี่ด่านแล้ววะเนี่ยใกล้จะจบแล้วนะยังจำไม่ได้อยู่น้องดีม
เอามือจับสีส้มไว้ครับสีแดงสีฟ้าต้องมาด้วยกันนะ
มันผ่านมาหลายด่านแล้วทำไมมันถึงไอ้นั่นไอทีมสองเหรอ
ยกสีฟ้ากับสีแดงไว้ข้างบนสีส้ม
เฮ้ยมึงผ่านแบบ
เสียงหาย
มึงผ่านมาได้ไงวะฮะ เอ้ยดีมลืมผูกสาย ไอ้ไอ้ฟุกอะไปล้อมันจนแม่งหล่อนจริงไง
ไม่เมื่อกี้ผมเอาแดงไว้ก่อนเนี่ยมันก็เลยแดงเอากลับหลังไม่ได้แล้วอะ
อ่ะมือซ้าย
แกโดดร่ม Free Fire ในชีวิตจริง
พอถึงฝั่งนู้นพอจะลงนะครับให้ก้าวถอยหลังนะ
อ๋อค่ะ
พร้อมนะ
เอาแล้ว Free Fire ในชีวิตจริง
ถอยหลังครับถอยหลังโอเค พี่ว่าให้เบรกเอง
ตื้อดื้อดึงตึง
พร้อมยัง
ตึงเอาละครับ
หนึ่งสองสาม
ลงพีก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  เวอร์
ลงข้างหลัง เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร ก้ามเข้าอีกฝั่งหนึ่ง อ๋อไม่ต้องไอ้นั่นอยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลางเออแค่ข้าวก้ามข้ามบอร์ดเฉยๆเออ ทำเอออีกแล้ว
กูไม่น่ามาโชว์โง่ตอนจบเลย เอาสุดท้ายครับเราต้องควบคุมเอง เย้น่ากลัวว่ะ
โอ้โคมกระเด็นไปไกลอยู่อะแก
ลงไหนลงไหนหอนาฬิกา เออ เอ้ยเราต้องขี่เอง ไม่ยาก
ที่รักหนู
เบรกเมื่อกี้เหรอ แย่แล้วครับทุกคน
Surprise, motherfucker.
เฮ้ยมึงจะรีบมาทำไมอ่ะ มันไป โอเค สุดท้าย เรามาจบภารกิจกันเลยดีกว่าทุกคนครับใครที่ดูมาถึงตอนนี้ครับขอบคุณมากๆเลยนะฮะ
ตีจะรีบไปไหนที่รัก
สุดท้าย วู้ เป็นไงบ้างที่รัก
ง่วงและเหนื่อยด้วย
พี่กี้น่าจะไม่ไหวแล้วครับทุกคน
เสร็จสิ้นภารกิจสักที
เดี๋ยวที่ภารกิจนะครับอ่ะมาปิดคลิปกัน เอาละครับก็ขอบคุณมากทุกคนที่ติดตามกันมาถึงสอง อี พี นะครับผมเอาไปว่านะครับวันนี้ผมกับพี่กี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายรักทุกคนนะกดไลค์กันด้วยหากดูแฟนเพจกดแชร์กันหน่อยนะครับรักทุกคนมากครับบ๊ายบาย